มีพุทรา
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ แม่ย่าพามาเมืองป่า
แล้วก็มี
ได้ปลาเพี้ยมาสองตัวพี่น้องไปกำ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูเทิงก้อยเทิงต้มปลาเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอนเข้าครัว ตอนย่าจ๋าเราเข้าครัวจังค่อยเมืองขั้นตอนเราคั่วกันอีกเที่ยหนึง จ้าพี่น้อง อันนี้ต่อมาเป็นขั้นตอนของการ มาคั่วเกล็ดนี่ละสองตัวนี่ละเราสิคั่วไว้ถลาบ ตอนนี้เราขูดเกล็ดคั่วเกล็ดเรากำลัง ให้ว่าคั่วปลานั่นละ ส่วนคำเลี้ยงเฮ็ดแม่บ้านงานครัว บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดขายให้ลูกค้าหรือเฮ็ดให้สมาชิกในครอบครัวกินกะแม่นย่าจ๋า ฝ่าย แม่บ้านงานครัวที่ เราสิเฮ็ดอาหาร ทุกอย่างทุกเมนูเลยพี่น้อง ขั้นตอนต่อมาพี่น้อง ย่าจ๋าเรากำลังอัน นี่เราแล่เนี่ย เทียหนังนี่ละ คุณแม่เนี่ยไปกำแม่ เลี้ยงไอ้ไห้พุ่นเด้ เรากำลัง แล่เนี่ยเอาอย่าง ละเอียดเลยล่ะ กำลังซ้ำแหละป่า จ้ะ เราสิก้อยทั้งสองตัวนั่นละบัดนี้ เราแล่เนี่ยแล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราสับแล้วเรียบร้อยฟักเนี่ยแล้วแล้วพุ่นละบัดนี้จังสิฮอดขั้นตอนก้อยเนาะ นี่พี่น้อง ขั้นตอนของการก้อย อันย่าลิงเราเป็นคนก้อยย่าจ๋าเราเป็นคนเตรียมของ หลังจากที่เราฟักเนี่ยปลาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เราก็สิมาบีบบักนาวใส่เอาบีบบักนาวใส่เราก็คั่น ข่าออก เอาส้มบักนาวเนี่ยข่าอันนี้สูตรสังพ่อหมู่ข่อย สังพ่อหมู่ข่อยพาเฮ็ดจังซี่เราสิคั่นข่าบักนาวออกจนว่า ให้เนี่ยปลานี่ สุกด้วยส้มก็ว่าได้บ่ได้สุกด้วยไฟ หลังจากที่เราคั่นแล้วเดี๋ยวจังค่อยมาเมืองว่า ขั้นตอนก้อย
จังไรบักเก่งมันเฒ่าเหรอแม่
หลังจากที่อันคั่นบักนาว
บักน้อยๆลูกจ้างมันได้นั่นลูกน้องมันได้นั่นไอ้น้อยๆนั่น
คั่น บักนาวขยำมาได้สักพักหนึงแล้วพี่น้องบาดนี้ ก็สิ ย่าเลี้ยงเราก็สิบีบปั้น อันนี้ออกมานี่มันสิเป็นในลักษณะจังซี่น้ำอันนั้นคือน้ำข้าวป่าคันเฮาบ่คั้นบักนาวหรือว่าคันเฮาบ่บีบออกจังซั่นนั่นมันสิเป็นเอเล่เด้พี่น้องมันสิบ่เป็นผงกระยายเด้ นี่ในลักษณะการบีบนี่เราสิบีบจังซี่ นี่บีบจังซี่ บีบจังซี่ บัดบีบแล้วแล้วมันก็สิหน้าตามันก็สิออกมาเป็นผงเป็นซา มันก็สิบ่คาว แต่ว่าไทบ้านพี่น้องทางบ้านพี่น้องจักสิเฮ็ดไปแบบใดเนาะแต่ว่าบ้านแม่ย่าเฮ็ดแบบนี้เนาะ ขั้นตอนการก้อยแล้วพี่น้องย่าจ๋าเราใส่พริกป่น
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกียร์ อันนั้นคือเนี่ยปลาที่เฮาขาบักนาวแล้ว ขาบักนาวแล้วมันสิขึ้นซาผุ
อ้าว
กระยาย
ผู้ใดเอาข้าวคั่วไปทางไหนล่ะ
แบบนี้ล่ะ อันนี้ขั้นตอนก้อยพี่น้อง ย่าจ๋าเราก็ใส่พริกป่นลงไปใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่หอม หอมซอยหอมแดง แล้วก็ใส่ผงนัว
นัว
ผงนัวแล้วก็
ว่าอันมันหน่อยปานบ่หน่อยต้น
โอ้ยบ่หน่อยแล้วได้ตั้งว่าบักหลายปลาสองตัว มันเป็นผงพี่น้องเพราะว่า อันเฮาเอาบักนาวขามันออก คั้นคักๆขาจนว่า น้ำมันออกเบิด
เอาพริกใส่อีกบ่
มันสิเผ็ดไปบ่
บ่ คันบ่อันเผ็ดก็อุ้ยหอมข้าวคั่วหอมบักพริก
บักพริกข้าวคั่วใส่ หอมใส่ มีฮอดบักพริกสดซอยพู้นแหล้วพี่น้อง พริกสดซอยก็ใส่ พริกป่นก็ใส่
ก้อยสูตรของ พ่อ
สูตรของพ่อเลยล่ะสูตรนี้ โอ้ยก็เป็นตาแซ่บแท้
ไปเตรียมตัวขึ้นเลย
ขึ้นบ้านลูก โอ้ยากน้ำหลานพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแลง บัดนี้ก็ซิม
เอาซิมดู
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วปลาบัดนี้กินลาบปลาเพี้ย ต้มปลาเพี้ยนำกันพี่น้องไปแซ่บๆสวัสดีค่ะมาพ้อกันนี่แล้วกับแม่ย่าพาแซ่บแซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าเด้อจ้า มาพี่น้องมื้อนี้แม่ย่าสิพามากิน ลาบปลาเพี้ยไปกำล่ะพี่น้อง ก้อย ข้าวเหนียวกะนึ่งมาฮ้อนๆใหม่ๆมาพี่น้องมามีต้มปลาเพี้ย แล้วก็มีลาบมีก้อยนี่ล่ะ เอิ้นว่า จักสิก้อยหรือสิลาบดี มาพี่น้องมาโอ้ยจะแม่นหิวจะแม่นอยาก หิวข้าว ผักก็มีมะระขี้นก ต้นหอม ผักชีลาว ผักหอมเปรย์ ผักสะระแหน่ บักแข้ง บักแตง ลืมบอก ข่าอ่อนก็มีพี่น้อง กินคำใหญ่ที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ วิธีทำกะเฮ็ดให้มันความเด้อ อันนี้ต้มปลาเพี้ยพี่น้อง ตอนยังไง มาเด้อพี่น้องเด้อ วิธีทำกะเฮ็ดให้มันความเด้อ อันนี้ต้มปลาเพี้ยพี่น้อง ตอนยังไง คุยพี่น้องคุย มาลักขี้นก หาหมอ เพิ่นเกินไปกำ หาหมอเกินปลาเพียพี่น้อง ส่วนมากผู้เฒ่าเก่า เพิ่นสิเอิ้นว่าปลาเพีย อันนี้ผักชีลาว คุย คุยพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ขึ้นมาถ่ายทั้งบ้าน เฮ็ดอยู่ร้านพุ่นล่ะ ขึ้นมากินอยู่เฮือน ยากนำหลาน จำแต่ว่าคำใหญ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ คุยคักคุยแน่ อุ้มกินได้ไหมบ่
กินแล้วจ้ะ
กิน แซ่บคักพี่น้อง ผักขั้นจ่อง หิวคัก อิ่มพี่น้อง กินเฝ้าแล้วก็ได้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจ ช่องแม่ย่าพาแซ่บนำหมู่เพิ่นอีกช่องหนึ่งเด้อค่ะ คลิปนี้อิ่มแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า